เมนูอะไรครับ
อะไรนะพี่
เมนูอะไรครับ
ขนมครับขนม
ของหวานของหวานข้าวข้าวเกรียบปากหม้อสาคูนะ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
จ้า
น้ำกะทิใช่ไหม
น้ำกะทิเลยจ้ะ
ข้าวเกรียบปากหม้อน้ำกะทิโอ้
จ้า
เมนูนี้ไม่ค่อยได้เห็นเลย เป็นขนมไทยๆโบราณ
จ้า
หาไม่เจอแล้วพี่
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ยเอ้า
ยาก
ไอ้นี่คือกะทินะขาวๆเนี่ย
ครับนี่
โอ้โ
นี่คน
อันนี้กะทิอันนี้ตัวมัน
ห อ่ากะทิแล้วตัวมันนะทุกคนเนาะนี่
เอาไหนครับ
ปากหม้อค่ะ
ยี่สิบสามสิบ
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ตักมาใหญ่มากเดี๋ยวลองถามให้
เขาขายเป็นชิ้นเป็นตัวเนาะ
จะเป็นตัว
กี่ตัวกี่อันยังไงสองสี่หก เจ็ดแปด นี่ดอกอัญชันกับ ใบเตย
จ้า
อ่าแล้วอันนี้จะเป็นกำลังทำอยู่นี่คือ
นี่แป้งธรรมดาแป้งใส่กะทิธรรมดา
แป้งธรรมดา อ่า โอ้ร้อนๆจากเตาควันขโมงเลย อ๋อต้องใส่นั่นผสมด้วยเหรอ
ใส่ผสมด้วยกินกินพร้อมกะทิอร่อย
อ๋อเหรอ ต้องกินพร้อมกะทิ เออเราก็ไม่เคย
มันเป็นของคู่กันครับ
จริงเหรอ
ครับ
อ๋อข้าวเกรียบปากหม้อกินคู่กันนี้ <laughs> เออ
ใช่ครับ มันขาดอะไรไปไม่ได้
เออ
เจ็ดสิบบาท
เออ เป็นของที่บางคนอาจจะไม่เคยกินเนาะ นี่ครับสีนี้ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีอะไรนะ
สาคู
สาคูไส้หมู สาคูจริงๆมันต้องกินกับไอ้ผักชี
มันชีผักสลัด
ผัก เออผักชีผักสลัด
เอา
อ่านี่
ชุดเท่าไหร่ขายชุดเท่าไหร่ ยี่สิบสามสิบครับ
เนี่ยดูเขาเขาจะมีแป้งแบบนี้
รวมนะครับ
อ่าเนี่ย ทำทำเวียนไปอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆเลยจ้ะ
อ่า ถ้าลูกค้าถ้าลูกค้าซื้อก็ทำเวียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆตลาดตลาดเอ่อวัดบูร
สามสิบ
วัดบูรน้อยวัดบูรน้อยดา
ไนท์พลาซ่าวัดบูรโคราช
โคราชโคราชจะกินแบบนี้เหรอจ๊ะ
อ่าหมดแล้วแป๊บเดียวนี่ทำมาเนี่ยแป๊บเดียวหมดแล้ว
เอา
ไฟอาจจะแวบๆหน่อยนะไฟมันเป็นแวบๆหน่อย ถ้าเจอกล้องมันจะแวบๆอ่า อ๋อทำสอง สี่หกแปดครั้งละแปด
ทำได้แปด
ขนมไทยโบราณ
โบราณมาก
นี่นี่นี่เขาเขาเขารอเขารอนะนี่คือรอตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวเขาดูเขาไปผสมกัน คนโคราชเขาจะรู้ ผมไม่แน่ว่าภาคอื่นเขากินอย่างนี้หรือเปล่า
โคราชบ้านเรากินแบบนี้
โคราชเขากินอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเขาใส่อย่างนี้อ่าแบบนี้ ดีจังเลย
ถ้าภาคกลางก็ทาน้ำมัน
พอภาคกลางทานน้ำมัน
ใช่ บ้านเราเนี่ยกินพร้อมกะทิ
กินพร้อมกะทิ ถุงละเท่าไหร่อย่างนั้นนะ
อันนั้นสามสิบนะจ๊ะ
ถุงละสามสิบได้เยอะมากเลยเนาะ
ได้
ยี่สิบบาท
อ่าเร็ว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 มามาทุกคนมาเลยมาชิม
นี่มาจากไหนจ๊ะ
<laughs>
นะอ๋อขอนแก่นก็มีเด้แต่
นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แล้วกะทิไปไหนหมดแล้วล่ะ
ยี่สิบครับ
ต้องราดอีก
อ๋อต้องราดอีกราดไปเรื่อยๆเลี้ยงมันไปเรื่อย
ละ เลี้ยงไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็ทำวนมาอย่างนี้เรื่อยๆสลับไปสลับมาแต่ว่าที่เด็ดคืออยู่ที่ไส้มันนะ
ๆเออสลับสีไปสลับสีมาสีมันจะ เออทุกอย่างเลยนะ
อันนี้คือไส้ของ
ใช่มัน
เมนูทุกอย่างเลย
สำคัญทุกอย่างถ้าแป้งไม่ไม่แข็งก็ไม่อร่อย
สำคัญทุกอย่าง อ๋อแล้วก็แป้งด้วย
แป้งทุกอย่างเลย
ไส้ด้วย
กระทง
ขายมานานแล้วเนาะ
นานมากเลยจ้ะ
ขายนานมากแล้วเป็นมรดกตกทอด ทางภูมิปัญญา คนโบราณอาหาร อาหารพื้นบ้าน ร้านอะไรเนี่ย
วันเพ็ญค่ะปากหม้อ
ร้านวันเพ็ญปากหม้อวันเพ็ญข้าวเกรียบปากหม้อนะโคราช ตลาดวัดบูรมากินก็ได้ขายทุกวันไหม
ขายทุกวัน
หยุดวันไหนตลาดเนี่ย
แล้วแต่ก็ไม่มีวันหยุดหรอกแล้วแต่แม่ค้าจะ
อ๋อตลาดนี้เขาไม่ไม่มีวันหยุดโอ้ยเขาดีจังเลยตลาดตลาด
ก็ไม่มีวันหยุด
ตลาดเปิดทุกวันนะทุกคนตลาดวัดบูร ผมยังเดินไม่ทั่วเลย
ทุกวันเลยตั้งห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเลย
อ่าห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะใครอยากกินของอร่อยๆมานี่
จ้า มีอร่อยหลายอย่างนะจ๊ะ
ตลาดวัดบุญหลายอย่างเลย
หลายอย่างเลยจ้ะไม่ว่าจะเป็นยำไม่ว่าจะเป็นเนื้อวาฟเฟิลเนี่ยอร่อยหมดเลย
หมด อ่า โอ
ปลาท้อดก็สดผลไม้ก็สด
อ่าแม่ค้าแนะนำเนาะนี่นี่นี่อ่า
อร่อยมากอร่อยมาก
โอเคฝากฝากร้านนี้ด้วยนะทุกคนนะ สำหรับคนที่มาจากต่างถิ่น หรือว่าคนโคราชก็ดีนะพากันมากินนี่ นี่ชื่อร้านเขา ตะกูเก็บปากบ้อง นายวัดบุญนะทุกคนขอบคุณครับ